ครับก็สวัสดีเพื่อนๆแล้วก็สวัสดี เอฟ ซี กับผู้ติดตามกับทุกๆคนนะครับวันนี้ผมครูเอ็มนะครับอาจารย์สุรศักดิ์เชื้อฉายคนเดิมนะครับบริษัท เอส ซี Modify จำกัดนะครับวันนี้ก็ขออนุญาตนะครับมางานนอกนะครับอีกสักหนึ่งงานนะครับเป็นงานติดตั้งเครื่องเสียงนะครับของอ่า ทางโรงเรียนนะครับทางโรงเรียนอ่าโรงเรียนแม่ลายเหนือนะครับนะอยู่ตำบลบ่อหลวงอำเภอฮอดจังหวัดเชียงใหม่นะครับนะเป็นงานตามงบเหมือนเดิมนะครับนะก็ เป็นงานชุดเครื่องเสียงมินินะครับชุดเครื่องเสียงในห้องประชุมหรือหอประชุมเนี่ยแหละครับนะก็ตามงบนะครับท่านผอ.กริ้งมามีงบเท่านี้ทำให้หน่อยอ่าจัดให้ครับใจใจนะครับกับเด็กนักเรียนนะครับก็ วันนี้นะครับนะได้มาติดตั้งนะครับติดตั้งเครื่องเสียงหอประชุมนะครับราคาตามงบอย่างที่บอกไว้นะครับแต่ขอฟิกไม่บอกนะครับว่าเป็นงบเท่าไหร่นะครับก็ <coughs> มาดูกันเลยนะครับนะมีอะไรบ้างนะครับนะในหนึ่งชุดนะครับก็จะมีลำโพงนี่ลำโพงสำเร็จรูปนะครับตู้แขวนนะครับยี่ห้อ เอ วัน นะครับตัวนี้สิบนิ้วนะครับนะเสียงแหลมสี่นิ้วสองตัวต่อหนึ่งตู้นะครับเป็นตู้ลำโพง อ่าสำเร็จรูปนะครับของ เอ วัน นะครับตู้ อ่า ตู้ไงตู้สำเร็จรูปตู้สามทางนะครับนะ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวดูนี่ นี่นะครับ ก็ อ่า มีตู้ลำโพงนะครับที่แขวนอยู่นี้จำนวนสองใบด้วยกันก็คือข้างซ้ายหนึ่งใบ ข้างขวาหนึ่งใบนะครับแล้วก็ power amp หนึ่งตัว เดี๋ยวไปดู power amp กันนะครับ <coughs> เสียงสะท้อนยังไงขอประทานอภัยแล้วกันนะครับพอดี ตามที่เห็นนี้เลยพูดอยู่ในห้องไอห้องประชุม นะ <laughs> ครับ power amp หนึ่งตัวนะครับแล้วก็ไมค์ลอยหนึ่งตัว นะครับแล้วก็รวมค่าแรงค่าติดตั้งนะครับ นี่ ไมค์ลอยไปไหนวะนี่ ไมค์ลอยอีกหนึ่งชุดนะครับก็ชุดนี้พร้อมใช้งานเลยนะครับพร้อมติดตั้งเลยนะครับก็มีลำโพงสองใบซ้ายขวานะครับสิบนิ้วนะครับแล้วก็ power amp power amp เป็น power อ่า รวมนะครับ power รวมสเตอริโอนะครับ อ่า power amp power รวมเนี่ยครับนะ สเตอริโอหนึ่งตัวนะครับตามด้วยไมค์ลอยอีกหนึ่งชุดนะครับนะตอนนี้ก็ติดตั้งเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับนะ ติดตั้งเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับก็งานดิบๆนะครับดิบๆ <laughs> นะดิบๆนิดๆนะครับนะไม่ได้เดินท่ออะไรทั้งนั้นนะครับ ก็สเปคนี้นะครับสเปคนี้ โรงเรียนไหนต้องการจัดได้ <laughs> นะครับก็วันนี้นะครับขออนุญาตแล้วกันนะครับมางานนอกนะครับนะ มาติดตั้งชุดเครื่องเสียงอย่างที่บอกไว้นะครับชุดเครื่องเสียงราคาตามงบนะครับของโรงเรียนบ้านแม่ลายเหนือนะครับเป็นเครื่องเสียงชุดเครื่องเสียงในห้องประชุมในหอประชุมนะครับนี่หอประชุม อ่าสถานที่ก็ประมาณ อ่าสิบสองคูณ คูณไม่ใช่สิบสองดิ น่าจะหกอ๋อสิบสอง สิบสองคูณยี่สิบปรับนะครับพื้นที่พื้นที่ประมาณนี้นะครับสิบสองคูณยี่สิบก็ไม่ใหญ่เท่าไหร่นะครับนะห้องประชุมไม่ใหญ่เท่าไหร่นะครับสำหรับตู้สิบนิ้วสองใบนี้ก็เหลือเฟือแล้วนะครับนะเดี๋ยว อ่าผมจะทดสอบเสียงให้ฟังนะครับเอาเสียงไมค์ก่อนดีกว่าเนาะเอ๊ะไมค์ยังไม่ต่อเลยอะ <laughs> นะเอาเป็นว่า อืมอยากให้ฟังเสียงเนาะ <laughs> อยากให้ฟังเสียงเอ็ง เอ็งยืมโทรศัพท์หน่อย ลองเสียงหน่อยเออ ยืมโทรศัพท์ คุณแฟนนะครับ เชื่อมต่อบลูทูธนี่นะครับ อ่าเดี๋ยวผมเปิดบลูทูธก่อนนี่หน้าเครื่องนะครับนี่เปิดเครื่องไว้แล้วนะครับ <coughs> ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงนะครับหนาวหนาวร้อนๆนะครับ อาการก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ <coughs> นะครับ อ่าโอเค นี่เปลี่ยนเป็นบลูทูธแล้วนะครับ ใช้โทรศัพท์ ของแฟนเปิดแล้วกัน อ่า เชื่อมต่อบลูทูธสักหน่อย ไม่ได้ใช้ Android นาน เฮ้ย ไปไหนวะเนี่ยโอ้จับแต่ iPhone ไม่ได้จับ Android นี่หลอนเลยอ่ะ <laughs> ถูขึ้นไม่ขึ้นด้วยโอเคได้แล้วครับเนี่ย เชื่อมต่อละอ่าอ่าเครื่องเครือข่ายอื่น เอ้าไม่ใช่เว้ยบลูทูธอยู่ไหนวะ อ๋อโอ้ <laughs> ไม่ได้ใช้นาน <laughs> เนี่ยไม่ได้ใช้นานไม่ได้ไม่ได้ใช้นานคือไม่เคยไม่ค่อยได้จับไง ต้องขอประทานอภัยแล้วกันนะครับอาจจะชักกระช้านิดหน่อย <laughs> นะโอเคเชื่อมต่อเรียบร้อยนะครับ แล้วก็เข้า YouTube นะครับ ใช้เพลงที่ไม่มีลิขสิทธิ์แล้วกันนะครับ นะ อืม เอาเพลงเอาเพลง อ่าเอาเพลง demo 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 อ่า demo แล้วกัน demo ไม่น่าจะโดน <laughs> อะไร demo เขียน D D D A M O นี่ demo ดีกว่านี่ อ่านะ demo demo อ่ะ ใช้ demo ดีกว่า โอเค อ่า เฮ้ยเอากล้องเอากล้องไว้เขาแหละ เก็บไว้เขา อันนี้เสียง จากไมค์กล้องหน้านะครับของตัว iPhone สิบสอง นะครับ ผมไม่ได้สลับกล้องหลังนะ อ่า ใสๆชัดๆ เยี่ยม เดี๋ยวจะมีคนถามผมว่าทำไมผมต้องเอาตู้ลำโพงไว้ตรงนี้นะครับห่างจากกำแพงประมาณหนึ่งเมตร นะทำไมไว้ไม่เอาไว้ด้านข้าง <coughs> ขอประทานอภัยนะครับก็เดี๋ยวจะมีคนถามผมแน่ๆนะครับเดี๋ยวผมจะจะอธิบายให้ฟังในนี้เลยในคลิปเลยแล้วกันนะครับก็ ถามว่าทำไมไม่เอาลำโพงไว้ ติดกับกำแพงซ้ายกับขวานะครับทำไมถึงไว้ตรง ตรงนี้ตรงจุดนี้คือห่างจากกำแพงหนึ่งเมตรเพราะอะไร ผมไม่อยากให้มันเฟดนะครับก็คือถ้าผมเอาลำโพงไว้ด้านข้างเลยนะครับนะไว้ด้านซ้ายด้านขวาเลยคือติดกำแพงไปเลยอะติดใกล้ๆกับกระจกนะครับกระจกตรงนั้นนะครับนะมันจะมีคานอยู่นะครับถามว่าไว้ได้ไหมไว้ได้ครับแต่ว่า มันจะเป็นมุมสี่สิบห้าองศา เสียงมันจะมุมมุมสี่สิบห้าองศาแล้วเสียงส่วนหนึ่งอ่ะมันจะปะทะมันจะปะทะกำแพงแล้วมันจะเฟดนะครับมันจะเฟดทำให้เสียงมีปัญหาเรื่องลูปนะครับเรื่องหอนนะครับแค่นี้ก็ถือว่าสุดยอดแล้วนะครับขนาดห่างจากกำแพงนะครับประมาณหนึ่งเมตรก็คือว่า แบบ ก็ยังมีอ่ะ <laughs> เพราะว่าเขาปิดประตูหมดนะเขาปิดหน้าต่างหมดอ่ะมันก็ยังมีนะครับมีแบบก้องๆหน่อยนะครับแต่ถ้าเอาเอาไว้กำแพงเลยนะครับไม่ต้องถามครับก้องกว่านี้นะครับคือพยายามดึงตู้ให้ออกจากกำแพงนะครับเพื่อไม่ให้มันสะท้อนกับกำแพงนะครับกันเขาเรียกกันกันลูปกันหอนอะไรประมาณนี้นะครับนะ นี่คือสูตรผมเองนะสูตรผมเองนะใครเอาไปใช้ก็ได้ผมไม่ห่วงนะครับให้ฟรีๆเลย <laughs> นะครับนะโอเคนะครับก็นะในคลิปนี้ความยาว เก้าถึงสิบ นาทีเอาเท่านี้พอนะครับก็ไม่ได้กลับกล้องหลังนะครับใช้กล้องหน้าในการบันทึกนะครับอ่ะโอเค วันนี้นะครับผมครูเอ็มคนเดิมนะครับอาจารย์สุรศักดิ์เชื้อฉายนะครับเรียกไงอาจารย์เอ็มก็ได้ครูเอ็มก็ได้ <laughs> ผมให้ความรู้ใน TikTok นะครับบางคนสงสัยว่าผมเป็นครูได้ไงประวัติผมมีนะครับยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับนะก็ ทั้งช่องทางอะไร YouTube TikTok แล้วก็ Facebook ด้วย Facebook <coughs> ด้วยแล้วกันนะครับนะ ก็คลิปนี้เอาไม่ยาวแล้วก็ไม่สั้นนะครับประมาณนี้นะครับนะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยแล้วกันนะครับก็ยินดีให้บริการนะครับบริษัท เอส ซี Modify จำกัดนะครับยินดีรับใช้เรียกใช้บริการกันได้ทุกเวลานะครับนอกสถานที่ไปได้หมดนะครับใกล้ไกลไปได้หมดนะครับอยู่ที่แรงบันดาลใจนะครับ <laughs> อ่ะโอเคนะครับเอ็งยังเพื่อปิดเดี๋ยวให้คุณครูมาฟังเสียง เปิดก่อนโอเคเดี๋ยวต้องไปรับลูกนะครับอ่ะโอเควันนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ